สืบสวนมานะครับว่าแก๊งนี้มันมีพฤติกรรมในการกระทำความผิดอย่างไร นะครับมีการพฤติกรรมในการทำผิดอย่างไรแล้วก็ มันจะได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ
แล้วข้อมูลที่เรามีมาก่อนหน้านี้มันตรงกับที่มีมาก่อนด้วยไหมคะ
เท่าที่ลุงอัดแกพูดนี่ก็มันมีแผนพฤติกรรมใกล้เคียงกัน เป็นแนวทางเดียวกัน
แต่หมายถึงคนในกระทรวงเกษตรอะไรเงี้ยสองคนเนี้ยเรามีข้อมูลไหมก่อนหน้านี้ค่ะของเราเอง แล้วมันตรงกัน
ไม่เข้าใจ
คนในกระทรวงเกษตรสองคนที่พี่อาจให้
ครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงกลุ่มผู้ต้องหานะ กลุ่มผู้ต้องหาที่ มีแผนพฤติกรรมในการที่เอาข้อมูลมาให้ แล้วก็ให้พวกคนอื่นร้องเพื่อเรียกทรัพย์เรียกอะไรแต่ คุณอัจฉริยะเนี่ยท่านบอกว่าเอามาให้แต่เขาไม่ร้องเพราะว่าดูมันจะเป็นการไปตีทรัพย์เขาก็เลยไม่เอาด้วยก็เลยเก็บหลักฐานไว้แล้วก็เอามาให้กับพนักงานสอบสวนวันนี้ใช่ไหม อย่างนั้นใช่ไหม
คือคุณอัจฉริยะวันนี้เองก็เหมือนจะเอาพยานอีก2คนที่อาจจะมีผลดีต่อรูปคดีมาให้อะครับพยาน2คนนี้คนหนึ่งเป็นคน
ถ้าคุยกัน
เรามีเข้ามาในระบบสารบบการสืบสวนเราบ้างไหมฮะ
ยัง ตอนนี้เรารู้แต่เราคุยกันเรื่องพฤติกรรมของผู้ต้องหากลุ่มนี้
แล้วตอนนี้พยานในส่วนของตำรวจเองเราเรียกมาสอบครบหมดหรือยังครับที่เกี่ยวข้องกับ
หนังสือหวานไปหมดแล้วนะ
ประมาณกี่หมายได้ฮะตอนนี้
เดี๋ยว ก็ทยอยมานะบัญชีม้าก็เดี๋ยวสมัครใจที่จะเข้ามานะครับเรายังไม่อยากจะ ออกหมายจับเลยแต่ขอให้มาชี้แจงก่อนว่าเขาเอาบัญชีไปอะไรยังไงมันจะอยู่ในรูปของผู้ต้องหาหรือพยานเดี๋ยวขอ ให้พนักงานสอบสวนเขาดำเนินการก่อนต้อง หาหลักฐานเข้าสำนวนสอบสวนนะครับเพราะว่า บางเรื่องมันก็เกี่ยวกับเรื่องของโทษที่จะบวกหรือจะลบ นะครับในช่วงการทำความผิดซึ่งเราก็คงจะต้องเรียกมาทั้งหมดนะครับ
เกิน10 ปากไหมคะ พยาน
เกินครับเกินครับ
เป็นข้าราชการส่วนใหญ่ไหมครับหรือว่าเป็นพลเรือน
ก็ทั้งพลเรือนทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
เป็นในกรมการข้าวทั้งหมดเลยไหมครับหรือว่ามีของกรมอื่นด้วย
มีทั้งหมดนะมีทั้งหมดนะครับ ไม่สอบแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของการพิจารณาหลักฐาน นะครับ
จะออกหมายจับเพิ่มไหมคะ
เมื่อกี้นี่ประชุมกัน เล็กน้อยแล้วก็น่าจะประมาณวันพุธหรือพฤหัสนะครับขอไปเลื่อนเวลาไปนิดหนึ่งนะครับ
มาค่ะที่ติดต่อผ่านท่านมาแล้วจะเข้ามาแจ้งความวันนี้พรุ่งนี้ไหมคะ
อยากให้เข้ามา
อืม
อยากให้เข้ามา ไม่บังคับ มาก็ได้เปิดวงใหม่
กรมไหมครับหรือว่า กลับรถไปแล้วฮะ
ก็ว่าจะมานะว่าจะมา ก็ยืนยันว่าจะมา คือ ถามว่าเรามองไงเราคงยังไม่มอง ผมยืนยันเสมอว่า เจ้าที่ตำรวจ จะทำไปตามพยานหลักฐาน ส่วนการสืบสวนหาข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย ว่า อะไรมัน เกี่ยวโยงกับวงต่างๆเนี่ย เราพยายามเจาะข้อมูลไปนะครับแล้วเราก็เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ถามว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับใครเนี่ยทั้งที่เรายังไม่มีพยานหลักฐานเราพูดไปเดี๋ยวมันจะไม่ดี ตามคดีแล้วก็อะไรเนี่ย ผมก็ยังเชื่อมั่นในพยานหลักฐาน เพราะว่าการทุจริตเนี่ยไม่ หลักฐานเนี่ยเพียงน้อยนิดเนี่ยก็เอาได้แล้วนะครับมีพยานหลักฐานมีคำพูดมีการเรียกร้อง ก็ดำเนินคดีกันได้แล้ว จริงๆจริงๆผมเชื่อว่าถ้าจะเบื้องต้นเราก็มีพอสมควรแหละนะครับเราว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเผาทำลายกันนะครับผมว่า ยังไงหลักฐานมันก็มีในตัวของมันอยู่แล้วนะครับมันยังเก็บอยู่ที่นู่นที่นี่ นะครับมันไม่ได้หายไป ประชาชนรับรู้รับทราบนะครับว่า ขั้นตอนวิธีการเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับวันนั้นน่ะ ที่เราต้องการดำเนินการตรงนี้นะครับก็เพราะว่า มันเป็นการบีบบังคับ ที่จะให้เอาเงินมาแล้วก็ลบโพสต์นะครับมันเป็น ก็พนักงานสอบสวนเนี่ยแล้วก็ชุดสืบเนี่ยรวมทั้งผู้เสียหายเนี่ยก็ได้รวมพยานหลักฐานทุกขั้นตอนทุกถ้อยคำ ทุกลายทุกแชทไว้หมดแต่แชทพวกนี้มันยังไม่ปรากฏสู่ สังคมนะครับเรายังเก็บไว้เป็นพยานหลักฐานนะครับ ผมบอกว่าการนำเข้าซึ่งพยานหลักฐานที่จะเอามาร้องกันเนี่ยเหตุผลมันต่างกัน บางเหตุผล ต้องการที่จะเอาตำแหน่งใช่ไหมที่ผมเคยพูด บางเหตุผลต้องการที่จะเอาเงิน ตรงเนี้ย แล้วผู้ต้องหาเนี่ยก็มาปฏิเสธถ้าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วก็พูด ข้อความที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเนี่ยมันก็ไปได้ แนวทางการสืบสวนเนี่ยเราพอรู้แต่เวลาพอสอบเข้าสำนวนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
ตอน
ท่านค่ะ
มันมี พยานหลักฐานที่จะนำเข้าสู่สำนวนเนี่ยซึ่งต้องทำให้ทันก่อนที่จะส่งอัยการ นั้นก็เอาชุดสืบสวนเนี่ย เข้ามาช่วยนะครับเพราะว่า ตัวของปปป.เองเนี่ยมีกำลังพลน้อยนะครับแล้วก็มีคดีเยอะนั้นก็ตั้งเป็นรูปคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งมี ท่านรองผู้การนะครับมานั่งคุม อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า7 ฝากหรือเปล่าฝาก14 วันมั้ง ฝาก 6 ฝากหรือเปล่าไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจนะ
เป็นในเดือนนี้ไหมฮะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้า
ต้องมี2 เดือน
แล้วหลังจาก